สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะ ใส่เขาจ้ะพี่น้อง อุ่นข้าวเย็นจ้ะพี่น้อง ข้าวเย็นเหลือหลายก็เลยอุ่นเอา ไม่ดิก็สิเป็นข้าวเย็นต่อไปอีก กินข้าวเย็นหมดซะก่อนเนาะจ้ะ จะได้ สวัสดีอีกรอบจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะจะอาหารเที่ยงของเฮา ส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ส้มตำใส่บักกอกจ้ะอาทิตย์ก่อนนี่ไปร้านไทย ได้บักกอกมาแพ็คหนึ่งบักกอกดิบจ้ะพี่น้องบ่แม่นบักกอกสุกเด้อจ้ะ แต่ก็แซ่บ ก็บ่ถึงกับว่าดิบดิบแบบแข็งๆเนาะจ้ะกำลังสิเริ่มสิเหิมแล้วจ้ะพี่น้อง ก็บ่ถึงกับว่าแข็งแต่ก็ดิบนั่นแหละจ้ะ ตินิ่มนิดนึงพี่น้อง รสชาติแซ่บ ซิมแล้วพี่น้องโอ้แซ่บแฮงหวานบักกอกจ่วยๆ ผักเฮาก็มีแต่กะหล่ำจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีแต่กะหล่ำเด้อจ้ะ มาจ้ะเบาๆหลายใหญ่ห่าง มาลุยนำกัน ยายโดนัทใส่พริกกะเลียงกะเลียงจ้ะ พริกกะเลียงพริกสด ตำมื้อนี้ แซ่บแฮงหอมพริกแล้วก็ หวานบักกอกโอ้ย บอกเลยว่าแซ่บแฮงพี่น้องสุดยอด กะหล่ำกรอบๆ หืมน้ำลายไหลพี่น้อง เทิงเว้าเทิงน้ำลายไหลหอมพริกแล้วก็ หวานบักกอกโอ้ย บอกเลยว่าแซ่บแฮงพี่น้องสุดยอด กะหล่ำกรอบๆ หืมน้ำลายไหลพี่น้อง เทิงเว้าเทิงน้ำลายไหลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นั่นก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี เนาะจ้ะ ขอคนละไลค์ละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง จังใดก็ซอยยายโดนัทไลค์ซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะ เอฟ ซี ขอบบุญขอบคุณหลายๆมาติดตามช่องคุณยายโดนัทเนาะจ้ะ ช่องน้อยๆมีคนติดตามบ่ถึงพันคนพี่น้อง แต่ เอฟ ซี ก็เข้ามาใหม่ตลอด เข้ามาใหม่ทุกมื้อเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณยายโดนัทจ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็คือสิบ่ให้เฮ็ดคลิปยาวปานใดดอกเนาะจ้ะเนาะ เอาพอหอมปากหอมคอพอได้หายคิดฮอดคิดถึงเนาะจ้ะ หัวนัวหัวม่วนทักทาย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ก่อนสิจากไปก็คือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้า ยายโดนัทก็ขออำนวยอวยชัยให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีร่ำรวยเงินทองสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัทนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วยายโดนัทก็มีหยังให้เนาะ เอฟ ซี ดอกเนาะจ้ะเนาะมี แนวใดสิตอบแทนที่นอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปค่ะพอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แยงเนาะจ้ะทักทายกันพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าที่นอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปค่ะพอให้ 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 เอฟ ซี ได้ เบิ่งได้แยงเนาะจ้ะ ทักทายกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าที่แล้วนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปค่ะพอให้ เอฟ ซี ได้ เบิ่งได้แยงเนาะจ้ะ ทักทายกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าที่แล้วนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆแล้วก็สิพยายามเฮ็ดคลิปค่ะพอให้ เอฟ ซี ได้ เบิ่งได้แยงเนาะจ้ะ ทักทายกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า